สวัสดีค่ะ พบกับเราช่อง พายวันชัยนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็พามาเยี่ยมนะคะ คุณปู่ทองใบนะคะ ก็เลยถือโอกาสนะคะ มาขอพร นะคะ จากคุณปู่นะคะ ขอพรจากคุณปู่ทองใบนะคะ ให้ นะคะ พี่วันชัยนะคะ ตอนนี้พี่วันชัยก็ กำลังเปิดโครงการสร้างบ้านนะคะ
ให้มาบ้านยายให้
ก็อยากจะมาขอพรนะคะ
ฮะ เว้ ย
จากคุณปู่ นะคะ ขอบารมีคุณปู่ทองใบให้พี่พายวันชัย ได้มีบ้านเร็วๆนะคะ มีที่หลบแดดหลบฝน จะต้องไม่ได้ยืนตากแดดตากฝนนะคะ พอคลิปนี้เนาะแม่ควานก็มาขอพรนะคะ แม่ๆคะมาขอพร จากคุณปู่ทองใบนะคะ ให้ มีนะคะแม่ FC เข้ามาเมตตานะคะ อุดหนุนผลไม้พี่พายวันชัยให้ ได้มีบ้านอยู่เร็วๆนะคะ คุณปู่ คุณปู่รุ่นก็อยู่นี่เลยนะคะ
โอ้ไวอ้วนมาว่าสั่นให้มันเขาไปเก็บขี้แล้ว
<laughs> คุณปู่ก็กำลังทำความสะอาดนะคะ คุณปู่ลุน ตรงนี้เลย สวัสดีค่ะ คุณปู่ลุน
จ้าสวัสดีครับ
วันนี้มาขอพรนะคะ จากคุณปู่ลุนแล้วก็คุณปู่ทองใบเด้อ
ไม่เป็นไรขอได้
ให้ พี่พายวันชัยได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะ คุณปู่ทองใบ วันนี้ลูกหลานมาขอพรด้วยเด้อ
ขอให้ แรงใจแรงศรัทธา ของปู่ทองใบช่วยวันชัยหน่อย ขอให้มีบ้านอยู่กับเขาเวลาฝนตกลงมาก็เปียกแดดมาก็ร้อน ก็ช่วยเป็นดลบันดาลให้เขาได้บ้านอยู่เหมือน คนอื่นเขาด้วยหรือ ปู่ทองใบเอ้ย
จ้า <laughs> คุณย่าก็อยู่นี่นะคะ
คนยากก็จะบอกว่าไปช่วยลูกช่วยหลาน
อย่ากินหลายเด้อ มัน
ได้ มันไม่ใช่เป็นคนอื่นคนไกลหรอกเป็นหลานนั่นแหละลูกสาวตะเกตไอ้หนุ่มลูกไอ้หนุ่ม
จ้า
ลูกไอ้หนุ่มบอกว่าเขา ไม่มีบ้านเขาค้างอยู่กับฝน เลยเขามาขอพรกับผู้ใหญ่ทองใบกับยายรุ่น ให้ไปช่วยลูกหน่อย ตาก็ไม่ได้ไปหาหลานดอกไปเอาแต่บุญที่วัดบ้านตะกลางนี่แหละพรุ่งนี้ก็ไปอีก
จ้า จ้า
ไปช่วยเขา พอเขาได้สร้างวัดสร้างโบสถ์ ก็ไม่มีค่าน้ำค่าไฟเนาะเป็นพระอาจจะอยู่ตรงไหน
ก็ วันนี้ก็มาขอพรจากคุณปู่เด้อให้ลูกหลาน ได้บ้านเร็วๆเด้อคุณปู่ ให้พี่วันชัยได้มีที่หลบแดดหลบฝน
ก็ขอจาก FC ทุกท่านนั่นแหละขอเป็นแรงใจแรงศรัทธา ช่วย ให้คะแนนหน่อยพอวันชัยก็ได้มีบ้านอยู่ก็อาศัย พวก FC ทุกคนนั่นแหละพวกท่านทุกคนนั่นแหละช่วยกัน ถ้าไม่มีพวกท่านก็ช้างทุกเชือกนี่มันก็อยู่ตากแดดตากฝนเหมือนกันนั่นแหละ นี่ก็แรงใจแรงศรัทธาของบริษัทเบียร์ช้างเขามาให้ กับลูกสาวเขาลูกสาวบรรหาร
ลมพายุมาก็
ตอนนั้นก็พังไปครั้งหนึ่งแล้วตอนมุ่งกระเบื้อง ทีนี้ก็แรงใจแรงศรัทธาแฟนคลับเขาก็เห็นมัน แตกกระเบื้องมันแตกรั่วฝนตกลงมาก็เปียกหมด
แกใจด
ทีนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีดู
ี
FC ใจดีเขาก็โอนเงินมาให้ก็ได้ทำให้เขาใหม่
ได้เงินเยอะๆไปสร้างบ้านให้กับใจอยู่
ค่ะ
นี่ก็ขอบารมีของ FC ทุกคนนั่นแหละช่วยวันชัยหน่อย ขอให้ได้อยู่ หลบฝนหลบแดดเหมือนพวกทั่วไปนั่นแหละ ขอให้ท่านโปรดเมตตาช่วยสงสารหน่อยครับ
แน่เลยแน่บ้านแน่นะ พ่อไอ้พ่อวันชัยกับตะเกตอันก็มาอยู่กับตาลุนนี่แหละเลี้ยงไอ้หนุ่ม เลี้ยงให้เชษว่าเชษอะไรพี่เฮ้ย เลี้ยงให้เชษตาลุนสู้ไม่ไหว
จะเลี้ยงไม่มีคนเลี้ยงเนาะ
ก็เอาน้องมาเลี้ยง
ก็ มาเลี้ยงให้
มาช่วย
หลานวะ ไหนอวดของกูอยู่บนไหน
ก็พอดีก็
แล้วเอาให้พ่อใหญ่มาละ
มันเป็นโรคอย่างนี้ก็
พูด ดังอยู่พุ่นเอามานี่
แกไม่มีที่ไปแล้วช้างก็มาอยู่บ้านก็ไม่มี
โทรศัพท์ ขึ้นไปหาเนี่ย
บ้านให้ช้างอยู่แก
นั่นเห็นบ่น่ะ
ทำน้ำใจหาไป
จ้า
ตามีน้ำจิตน้ำใจช่วยหลาน ไอ้นี่เป็นหลานลูกสาวตะเกต
รับเลยเหรอ
จ้า
แกก็ไม่ อันนี้ดอกแกก็มาช่วยทุกวันนั่นแหละได้นิดได้หน่อยแกก็ไม่ว่าตาก็จะมีตังค์ที่ไหนให้น้องเยอะเนาะ
อ่า
อาจจะเทศเขาก็เสียไปแล้วจะมีอะไรหาให้
รับบ่ทันแล้ว
จ้า
ก็พอแต่ช่วยน้ำใจกันไปอย่างนี้แหละ
จ้า
ไปหาบนใดหาคนก็โทรมาบางหนึ่ง
ตอนนี้ กำลังได้เสา4ต้น
โทรมา
ค่
คุณย่า
บางหนึ่ง
ะขอบคุณค่ะให้โชคให้ลาภมาอีกเด้อขอ
หาเบิ่ง
จ้าตอนนี้
บุญขอทานมาเยอะๆ
กำลังได้เสา4ต้นวันนี้ก็เลยมาขอพรจากคุณปู่คุณย่า
บอกแล้วกูที่หูหา
นะคะคุณปู่ทองใบ
อืม
ให้บารมีนะคะคุณปู่ทองใบเนาะ
อืม
ช่วยพี่วันชัยได้มีที่หลบแดดหลบฝน เหมือนคนอื่นเขานะคะวันนี้ก็มาขอพร
ได้แล้วนะ
โน่นตาเกก็แก่แล้วมาแต่ขนหญ้าเห็นไหม เมื่อยจะปาพับ
คุณตาเกตก็อยู่นี่นะคะมาด้วย
อยู่นี่ประจำ
ครับว่าจะได้
อ่า
เราเป็นมาจาก
<laughs>
เกิดมาใส่เกิดมากาแต่งว่านะ กาพอดีก็
เออกำลังหลุดวังเศร้านี่
อยู่ที่พัทยาแต่ก่อนกะช้างมันทรมานไม่มีอะไรกินสวนที่เขาก็ไม่ให้อยู่ก็กลับบ้าน
ก็พอได้แบงอยู่
ก็
นี่ได้รับพัดจ้าแล้ว
ต้องขึ้นยังไงก็ขึ้นขอ กับแฟนคลับทุกคนไป
ขอเวลาเนี่ยจัก
จ้า
สองสามมือนี่ <laughs> ตากให้แห้งก่อนตากให้แห้งก่อน
คุณปู่ทองใบก็ อ้วนดีเนาะคุณย่าเนาะ
ไป
ปีนี้อ้วนด
<laughs> สมบูรณ์อ้วนดีนะคะ
ี สมบูรณ์ดีแฟนคลับใจด
รูปหล่อ
ได้อยู่ดอก 10 ชิ้นได้อยู่ด
ี
<laughs>
อกเฮ็ดได้อยู่ดอก10 ชิ้น
กินกล้วยกินอ้อยทุกวัน ถ้าไม่มีแฟนคลับก็ไม่มีอะไรเรากินแต่ต้นไม้กินแต่หญ้าอย่างเดียวนั่นแหละ
พ่อได้อยู่ดอก มีคนจองไว้
จ้า
5 คนเนาะแต่ผู้นึงเอา อันคนอยู่ภูเก็ตเอาหาเลยเอาหาชิ้นเลย
ตัวมาตัวจะบอด ทีนี้ก็ ลูกหลานขอพรก็ไปช่วยลูกหลานน้อย
อาจจะได้อยู่
ช่วยวันชัยน้อยพอมีบ้านอยู่บ้านก็ฝนมาก็ไม่มีที่หลบ
โอ้
จ้า
อ่ะ อยู่โคราชเขาก็สองเจ้าก็สองเหลือหนึ่ง
ก็ สำหรับคลิปนี้เนาะแม่ควานก็มาขอพรจากคุณปู่รุ่นคุณปู่ทองใบแล้วก็คุณย่านะคะขอให้บารมีคุณปู่ทองใบนะคะ
เอาจังซี่เด้อเจ้าโทรไปหา อัน ไอ้เจ้าของเป๊ปซี่เด้อเขาหูจะส่ง
ช่วยนะคะส่งแรง
เจ้าของเป๊ปซี่
นะคะแรงใจแรงเชียร์ไปนะคะ
เออเขียนไว้เด้อ
ให้พี่วันชัยได้มีบ้านเร็วๆนะคะคุณปู่
จะบอกให้
วันนี้ก็มาขอพรด้วยเด้อคุณปู่คะ
เดี๋ยวถ้าลูกหลานได้บ้านให้วันชัยอยู่ดีกินดีก็จะเอากล้วยเอาอะไรมาเลี้ยงอยู่จากวีสองวีเนาะ
<laughs> จ้า จ้าถ้าได้บ้าน
ก็ไม่ได้ลืม ถ้าคุณปู่ช่วยได้
มีบ้านอยู่ดีมีสุขก็จะเอากล้วยเอา
นี
ผลไม้มาส่งมาเลี้ยงคุณปู่
่
มาเลี้ยง
เด้อคุณปู่เด้อ
เพิ่นหูจักตรงน่ะนะ
พรุ่งนี้ก็เขาบอกว่าให้เอาไอ้หนุ่มออกไปที่วัดด้วยเด้อทองใบไอ้หนุ่มไปที่ ไปช่วยทำบุญที่วัด ทางวัดขาดเคินแรงแล้วล่ะ
ย่างเฝ้าดีหา
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
จุดหากินอยู่หั่นล่ะ
Subscribe เป็นกำลังใจนะคะให้ช่องพายวันชัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ